นักเซิร์ฟหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะมีค่าใช้จ่ายที่คล้ายๆกันก็คือค่า wax กันลื่น ใส่ไปหมดใส่ไปหมดนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวก longboard ด้วยเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าหากเราสามารถทำ wax ขึ้นมาด้วยตัวเองได้เนี่ย ก็คงจะประหยัดต้นทุนได้ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าก้อนหนึ่งเนี่ยก็ร้อยกว่าบาทละ วันนี้ก็เลยมาลองทำกันดูครับผม ผมก็จะใช้ขี้ผึ้งกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ เป็นส่วนผสมแค่สองอย่างนี้เลย หรือว่าใครจะใช้น้ำมันหอมระเหยเพิ่มความหอมก็ได้ สูตรนี้เป็นสูตรที่หาใน Google เว็บไหนก็เจอครับผม ก็คือสูตรสามส่วนสี่นะครับ ก็คือขี้ผึ้งสามส่วนกับน้ำมันมะพร้าวหนึ่งส่วน แต่วันนี้ผมจะทดลองทำสามสูตรด้วยกันก็คือ สามส่วนสี่ หนึ่งสูตรนะครับ แล้วก็ สามส่วนห้า หนึ่งสูตร แล้วก็ สามต่อ สามจุดห้า แล้วกันอีกหนึ่งสูตรนะครับ ผมก็คือสูตร แข็งสูตรกลางแล้วก็สูตรอ่อนนั่นเอง แล้วก็วัดตวงปริมาตรนะครับ ขี้ผึ้งที่ผมใช้ก็แข็งมากๆนะครับ บางทีใช้มีดมันก็ตัดไม่ออก ก็อาจจะต้องใช้วิธีแบบ hardcore hardcore นิดนึง พอวัดขี้ผึ้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวที่ผมใช้เนี่ยเป็นน้ำมันมะพร้าวเกรดทำอาหารเนาะ ก็จะไม่แพงมาก หนึ่งลิตรก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นะครับ ก็จะแพงไป ผมว่ามันจะไม่คุ้มทุน นิดเดียวเอง สามร้อย บาทละ ผมว่าใช้ตัวนี้ดีกว่า เกรดทำอาหารก็พอแล้ว หลังจากนั้นก็ให้ใส่น้ำลงในหม้อนะครับ แล้วก็วางตัว wax ของเราเนี่ยลงไปอีกทีนึง ก็คืออย่าให้มันโดนความร้อนโดยตรงเนาะ ก็ให้มันมีน้ำรองไว้ก่อนอะแล้วเราก็ค่อยๆคนมันเรื่อยๆนะครับ ให้มันละลาย ค่อยๆคนครับ คนๆไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมมันละลาย สักประมาณ สิบ นาทีก็ได้ประมาณนี้ละ หลังจากที่เราพร้อมนะครับ เราก็จะนำมันไปเทใส่ในแก้วกระดาษ ที่ผมใช้แก้วกระดาษเพราะว่า มันเอาออกง่ายเนาะ เรียกว่าเอาออกง่ายแล้วกันตอนมันแข็งตัวเนี่ย แล้วก็ระวังร้อนนะครับ มันร้อนมากๆเลย หลังจากที่ wax ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะพักไว้ประมาณหนึ่งวันเต็มๆเลย แล้วก็อย่าไปแตะมันละกัน อันนี้ผมแตะมันก็เลยต้องทำใหม่แก้วหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันยังไม่แข็งตัวเนี่ย เราไปแตะมันมันอาจจะแตกได้นะครับ wax ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีสูตรอ่อน สูตรกลาง แล้วก็สูตรแข็ง เราก็จะมาลองทดลองสูตรแข็งกันก่อนเนาะ เพราะว่าสูตรแข็งเนี่ยมันเป็น มาตรฐานที่ผมอ่านมาในเน็ตนะ ก็คือ สามส่วนสี่ นะครับ อืม ถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็แบบ เออ มัน มันก็ออกมาดูดีนะ สูตรแข็งเนี่ย แบบความแข็งมันก็โอเค ลอง ลองใช้ดูครับ คือสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่เอาไว้ใช้ ครอบด้านบนอีกทีนะ คือเพราะว่ามันไม่ค่อยเหนียว เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยติดบอร์ด คุณต้องหา อ่า พวก base coat อะมาทาก่อนรอบนึง แล้วก็ใช้สูตรนี้ตาม มันก็จะประหยัดขึ้นเยอะ แล้วสูตรนี้มันก็แข็ง มันก็เลยแบบ เป็น เป็นตัวป้องกันอะเรียกง่ายๆ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ ใช้ได้โอเคเลยนะครับ สำหรับ เอามาทำเป็น top coat นะ ก็คือคุณมี base coat อยู่แล้ว แล้วคุณก็เอาเนี้ย ทาทับมันอีกที มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น แต่ว่าข้อเสียมันที่ผม จับดูนะ ก็คือมัน มันหนืดอ่ะ มัน มันเหนียวแปลกๆอ่ะ เออ แต่ก็ใช้ได้ ผมคิดว่ามันโอเคเลยแหละ มันใช้แทน wax ได้เลยนะ อืม ผมว่าไอตัวสูตรแข็งเนี่ยโอเคเลย ทีนี้เรามาลองสูตรกลางกันบ้าง เอาชึบ ดูดีนะ ดูสวยนะ เหมือนแบบทำเทียนอะ ลองใช้ดู มันก็จะมีความหนืดความเหนียวกว่าสูตรแข็ง แต่ตัว texture มันผมก็ว่ายังโอเค ยังใช้ได้นะครับ อืม แต่มันเลอะมากเลยอะเนี่ย มันเลอะมากเลยอะ สูตรแข็งอะโอเค ทีนี้ลองมาดูสูตรอ่อนกัน ชึบ สูตรอ่อนนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของน้ำมันมะพร้าวเยอะ เห็นนะครับว่า wax เนี่ยมันมีการแตกตัว มันมีรอยแตกเนาะ เออ แบบ แค่นี้ก็แตกแล้วอะ จะเอาทำอะไรได้อะ อือหือ เหนียวแบบ เหนียวแบบ อี <laughs> เออ มันติดง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่าถ้ามันไม่มีตัว base coat อยู่เนี่ย มันจะทำอะไรได้ อียู <laughs> ผมว่ามัน มันเละเกินไปทุกคน ตัวนี้มันเละเกินไป ลองสูตรกลางนะ สูตรกลางโอเคขึ้นมาหน่อย แล้วก็ สูตรแข็ง อ่ะ ก็คือถ้าไม่มี base coat อยู่เนี่ย ทั้งสามสูตรนี้คือไม่ติดเลยฮะ มันเหนียวเฉยๆ มันแทบไม่ติดเลย แต่ว่ามันจะโอเคมากๆ ถ้าเรามีตัว base coat อยู่แล้ว แล้วก็ใช้สูตรแข็งเนาะ สูตรแข็ง โอเคสุด เคลือบมันไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้เรา wax เราก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดต้นทุนมากขึ้นด้วย ไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับผม